ข้างล่างนี้ให้กินข้างล่างติดตรงนี้ก่อนก็ได้ให้มันออกมาข้างล่างมันจะได้เก่งนะเดี๋ยว
คุณเก่ากินใหม่ โอ้ยังรอเลย
ไม่เจอ
รถยนต์มันจะช้านิดนึงต้องรอสแกน
สอง
แต่รถยนต์จะเข้า OBD ทั้งหมดเลย
อืม
โอเค
จบละ
เสียงเรียนจัง
P
แต่รถของพี่เข้าได้แน่
ครับ
แต่ตัวนี้คันนี้ตัวนี้เพิ่งเจอคันแรก
เอ้านี่ วัดผิดเหรอ โอเค <laughs> ตัวนี้ ID ตัวนี้นะ ID ตัวที่
มาแล้ว
ตัวที่สอง
ไม่มาด้วยเหรอ
มาแล้วมาแล้ว เลยครับ
ID
โค้ดอะไรไหม
ดูโค้ด
มึงลบโค้ดไอ้ service ให้กูหน่อย
ถ้า BM มันใช้ได้
คุณอย่าตลก
เบนซ์ก็มินิคูเปอร์ใช้ได้ 02ตัวที่สอง
ไม่ใช่
พี่ได้ยังเมื่อกี้ นะตัวนี้ได้ยังเจอแล้วที่ทางให้
มันไม่ได้อาจารย์ ตัวนี้ก็ไม่ได้
เอ้าตัวที่8เท่าไหร่ เดี๋ยวมันมีตัวที่ 8 พี่ต้องเปลี่ยนตัวนี้ไปคืนว่า
ทำไมไม่มีอ่ะ
พี่ยังไม่ทำครับ
ลบสูตรมันต้องลบไอ้นี้
แค่ปัญหาจบที่แล้ว
เอออันนี้แหละ
ไม่ครับ
ลบ ลบไป
ปิด ปิด ดับรถ
ไม่ดับเหรอ
ใช่ เอ้า
เอา
ดับแบบ ไอเนี้ย
ก็ดับ on switch
on switch อะ
on switch
ตอนนี้มันให้ติดเครื่องยนต์ไว้แล้วตัวนี้แล้วคันนี้ เดี๋ยวมันขึ้นกากบาทอย่างงี้มันไม่เจอละกากบาทอย่างงี้ขึ้นมาเจอแล้วก็
187 อาจารย์
187เอาใส่แทนตัวนี้เลยครับเอาออกมาใส่แทนตัวนี้เลย
เอาแต่อย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องบอก key on engine off
มันใกล้เคียง ที่สุด เพราะตัวนี้มันข้าม 2ไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ก็ key on
2.25 05 ใช่ไหม
เนี่ย
ครับผม
แล้วผมก็กดไปจะเป็นไรไปเนี่ย
เพราะฉะนั้น 87มันก็ดีกว่าถูกต้องไหม
ลองมั้ย
ที่นี่มันใส่
เด้งฟองปึ้ง